สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มอสครับ
มอจิโตะครับ
พี่มอสครับ
ครับ
วันนี้เราทำอะไรกันดีครับ
อ่ะ ก็ปกติจะร้องเพลงเล่นดนตรี แต่วันนี้พักผ่อนดีกว่า อยากพักบ้าง
อ๋อโอเค
ก็ดีนะครับอยู่เฉยๆบ้างก็ดีทำอะไรเยอะแยะวันๆนึง
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> คุยอะไรดีวะวันนี้พี่มอสชวนคุยหน่อยดิ
เอาพี่ก็ว่าไป
ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
บางทีมันก็ ไม่รู้ดิ
เฮ้ยแล้ววันนี้เราไม่ร้องเพลงอะไรกันหน่อยเหรอ
ไม่อะพักผ่อนดีกว่า อยากจะชวนเพื่อนๆคุยมากกว่าแต่ว่าคุยอะไรดีอะ
อ๋อ
นึกสินึก
ครับ
เฮ้ยอย่าขำไม่ตลกนะเว้ย
เฮ้ยถามจริงพี่
ครับ
เหงาเหรอวะ
อะไรทำไมเหงา
ก็แบบ มานั่งคุยกันเองเงี้ย
บ้าไม่ได้คุยกันเองนี่เราแยกร่างอยู่
เออเออ
เฮ้ยพี่ต้องเข้าใจพี่คือมอสผมคือมอสจิโตะถูกป่ะ
สำหรับคนที่อยากจะดูเราไลฟ์
ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อดใจสักครู่ครับผม
เทคโนโลยีมันจะไปไม่ถึง
อีกสักสิบปีอาจจะไลฟ์สองคนได้
เออ ถ้าผมแยกร่างได้จริงเมื่อไหร่ น่าจะมันกว่านี้
นะแยกกันไปรับ้งาน
โอ โอเค
โอเคด้วย
เราพบกันครับสวัสดีครั
พบกันครับ สวัสดีครับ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 
บ
เฮ้ยอาย